แสนไซกับอีลิปนะครับ มวยกัมพูเชียนะครับ กัมพูชานะครับ อีลิปนะครับ เกงสีขาวนะครับ แสนไซใส่เกงสีดำนะครับ ทั้งคู่ก็จะจดจ้อง โอ้ แสนไซเตะไปขวา เอาต่อยซ้ายไปครับ ร่วงเลยครับ โอ้โห บงเดียวลงไปเลยครับ กรรมการนับครับ โอ้ โดนถีบซ้ายอีกครับ เตะซ้ายครับ แสนไซบดหนักแล้ว อีลิปเดินเข้าใส่ครับ นักชกกับกัมพูชานะครับ อายุห่างกัน 11 ปีนะครับ โอ้ แสนไซตีเข่าฟันศอกครับ โอ้โห โอ้ หอมไปหนึ่งทีครับ แสนไซยิ้มเลยครับ กอดกันครับ ทั้งคู่กอดกันครับ อีลิป โอ้ อีลิปเตะหลุดครับ แสนไซถีบครับ ต่อย กอดกันอยู่ครับ อีลิปขยับเข้าหาครับ แสนไซ โอ้ อีลิป โอ้ แสนไซต่อย แสนไซต่อย โอ้ ตีเข่าครับ หมดยกครับ เรามาดูภาพช้ายกแรกกันนะครับ โอ้โห โดนจังหวะนี้ตูมเดียวเลยครับ ดูครับ แสนไซต่อยตูมเดียวลงไปเลยครับ ดูนะครับ ภาพช้าครับ เตะก้านคอครับ เตะด้วยซ้ายครับ แล้วก็จิ้มด้วยซ้าย หมัดซ้ายนะครับ ร่วงลงไปครับ มาดูครับ ยก 2 ครับ อีลิปเดินเข้าใส่ครับ อีลิปเดินเข้าใส่ ต่อย 1-2 ครับ ต่อย 1-2 ครับ แสนไซเตะซ้ายครับ อีลิปเตะขวา แสนไซจับ หักล้มลงไปครับ ตอนนี้อีลิปเดินเข้าใส่ครับ แสนไซเตะซ้ายครับ เตะซ้าย โอ้ ตีเข่าซ้ายครับ แสนไซ อีลิปเดินเข้าใส่ครับ โอ้แสนไซเตะซ้ายนับอีกแล้วครับ ตูมเดียว โอ้ไม่ไหวครับ กรรมการยุติการชกไปเลยครับไม่ไหวครับ อีลิปความฝันพังทลายนะครับ ไม่สามารถคว้าชัยชนะกับเขมรได้ครับ
นี่ครับ
แสนไซ